เจ้าของร้านบอกถ้าอยากกินฟรี เอาหูดังดูดออกมาให้กำให้ได้สามตัวปอ
โอ้มาได้
ทุกอย่างอ่ะ
มาได้
ลองพลอยกำเอาหูดังเขาจะเอาพอแกะเปลือกออก
มาลอง โอ้มาลองมาเอา
แล้วเราจะได้กินฟรีเขาเอาต้องจ่ายใช้ตังค์
เออ เออฮะมาเอา
เออ
ทิ้งยังมาดูด
ก็จึ๊ดกำเดียวกัน
เออมาซึกอย่างฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วัยรุ่นลาวาผมและลุงชัยนะครับ พามากินหมาล่าสาขาสันผีเสื้อนะครับ
ปิ้งย่างหมาล่าทะเลกระทะร้อน หอยนารสแซ่บ
นะ
เชิญมาแวะชิมได้ครับ
Okay.
ป่ะไปกินกันเลยเนาะ
ครับ
หนาวอย่างอี้ต้องกินแบบ ฮ้อนฮ้อนอุ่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 นฮ้อนฮ้อนแม่นก็ไอ้
ครับ
เดินเลยครับผม
ไป
อ่าพนักงานเปิดสาว อ๋อสวัสดีครับ โอ้น่ากินขนาดเนี้ย เอาหัวข้าวโมงเลย สามสิบห้าเนี่ย ใส่เจียวด้วยบอ
อืมใส่เนี่ย
อ้าปากก่อนมานี่ก่อน มาอ้าปาก
หนึ่งสองสาม
เอามีอย่างกินบ้อง ร้านนี้มีอย่างกินบ้องพอไป อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะดู
เอาละ
แล้วเดี๋ยวคุณก็จะพอว่าคุณจะกินอย่างดีเอา มันมีหลายอย่างเนี่ยอ๋อ
อืม
ห้าสิบบาทก็มีหกสิบบาทก็มีเนอะ
Okay.
อืม
ร้อยสามสิบเก้าก็มี
อืม
เอาแบบถูกไปก่อนบอ
เออ
เอานี่บออะไรอย่าง
มะเขือ ราดพริก
อ๋อมะเขือราดพริกเอามะเขือราดพริกก็ได้เป็นมะเขืออย่างครับ เป็นมะเขือม่วงเอาอ่ะ
อืมอืม
ถ้าเป็นสีเขียวเหรอ
โอ้หากินหมด
โอเคจัดไป
หอยจูบ
เอาหอย
กุ้ยหลิน
เอาหอยจูบเลยครับหอยจูบบ้านเฮาครับ
อืม
ถ้าลุงชัยเพิ่นจูบมาได้ น้องจูบให้ได้วะน้องจูบให้ได้วะ
เนื้อกระทะร้อน
โอ้แล้วไม่กินหมดวะเอาเนื้อด้วยแล้วคุณเกี๊ยวปูดกะถ้าเกี๊ยวแบบปูดให้น้องเพิ่นเกี๊ยวให้หน่อย
เออ อืม
แล้วก็เอาส้มตำไทยนะครับแบบบะเพ็ดเนอะ นะครับ เอาอันเอาได้อีกก่อนหน่อห้าอย่าง
อืม
ได้ครับ ขอบคุณครับผมเมนูมันน่ากินขนาดนะอู้ถึง้ว่าของกินน่าขนาด
โอ ให้ให้กินน้องเสื้อแดงเนี่ย
อุ๊ย ว่าไปเลยแล้วแฟนเปิ้ลอยู่เนอะ
เออ
แฟนเปิ้ลมีนี่นะ
เออ
แล้วออกร้านบัตรได้เนอะผมบอกคุณเนอะ
อืม
โอ้โหประเดี๋ยวนี้ฮอมาร้านหมาล่า
อืม
ร้านหมาล่าสี่แยกสาขาสันผีเสื้อแล้วเฮาบัดจิ้มหมาล่าได้ยังไง
ก่อนนะ
ต้องเดินขึ้นไปดูไป
มา เออไป
Okay.
ก้อยไอ้ก้อย
อืม
มีไหน เฮ้นี่ กูจะไปอย่างนั้น โอ้ อันนี้อย่าง
มะเขือ เห็ด
เก่งนี่ว่า
เออ
อันนี้อย่างโอ้โหนี่มันชุดต้มจืดอะ
เออแม่น
โอ้โหของกินเพียบขนาดเนอะ
Okay.
แม่น
แล้วคุณไปเอาไส้นี้ไปเลยไปได้เนี่ยนี่ไส้อย่างโอ้โหจระเข้กะ
มาหู
นี่น่าจะเป็นไส้จระเข้เนอะ โอ้เนื้อก็มีอย่างก็มีเนอะ
อืม
แล้วประเดี๋ยวเนี่ยที่เฮามาเนี่ย คุณอยากกินฟรีก็
อืม
เปิ้นขอคุณเนี่ย มันจะมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งเอาเสียบโชว์เสียบตูดคุณแล้วโชว์อยู่หน้าร้านท่าน
ทิ้งเนี่ยมันเนี่ย
อ้าว มันไม่เป็นอย่าง
แค่นี้อ่ะ
อันนี้ราคาอย่างไรครับ ราคาอย่างไรครับ
หม่าล่ามีสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาท
สิบบาทแล้วก็สามบาทลุงชัย เดี๋ยวจะโดนจานร่อนเนื้อมา
เออ
มาช่วยผมกำอันนี้จะกี้เจ๊เพื่อนหนึ่งบอกเราชุดละสิบบาทสิบบาทเอาก็เอาไปหมดนะกะ
ก็ได้หาว่าควมละ
โอ้ ไปคว่ำใหญ่กว่ากำไปยะกะสิบบาทสิบบาท ไปถามเพื่อนก่อนเจ๊อันนี้สิบบาทด้วยใช่ไหมครับ อ่าแล้วคิงว่าสิบบาท
ทิ้งแม่อู้คนเดียว
มาเพ่ไอ้มาเพ่ เดี๋ยวก่อนเอาไส้เนาะอย่างละสองบอ โอ้ สนเนอะ เอาปูอัดด้วยเนาะ
Okay.
อันนี้
ครับ
แบบไหนคะนรกเลยไหมคะ
ครับ
เอาแบบนรกเลยครับเพื่อนถามเนี่ย
แล้วแต่ครับ
นรกนี่หมายความว่ามาดึงก้นมาดึงควันออกชุนๆนะ
เออมาเพชร
อ๋อเอาแบบแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดนะครับเจ๊
อืม
Okay.
หาเตียวหาได้คนเดียวไอ้เสมไป
ก็ให้ผมกำผมกำผมกำเนี่ย
ไป
ผมกำมาได้ไหมก็
มาต้องมาต้อง
เออเชื่อกะ
มาต้อง อ๋อ ชิงเอาไปเหี่ยววะ
จะมาได้กินมาล่าละมาเพ่เดี๋ยวจะได้กินลู่แตนลุงชัยจัดลู่ โอ้โอ้มาแล้วอันนี้อย่างครับ
ค็อกเทลน้ำพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ค็อกเทลน้ำผาน โอเคขอบคุณครับลองชิมพอบอกให้
อ๋อครับ มา
นึกแล้วก็โจรกันสองคนป่ะไป
เออ ทิ้งยังมาเปิดทิ้งไง
โอ้ยผมก็ลืม
โอ้โห
โอ้ย
ทิ้งอ่ะ
ไอ้ยังน่ะ
ตำไทยค่ะ
แม่น
โอ้ตำไทยที่คุณสั่งไว้นะก้า
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะกับข้าวน่ากินก็ค่ะ
ครับ อันนี้ก็แน่กินน้องก็แน่กิน ปะกระเดียวปิ๊กกับอ้าย
รายการเนอะ อ่ะเก่ง
เออเอาเลย
อันนี้คอเป็นทีเด็ดคอดูดที่พอกำเด้อหอยจุบหอยเจิมเนี่ยอ๋อ เอ็นแหละลายเนอะ
อืม
อีกับรสชาติมันต้องอี ไว้ ลำแต่ลำเล่น อันนี้เพิ่นมีแข่งด้วยเนอะพอป้ายให้นะอ่านนะคุณอ่านนะ เชิญชวนลูกค้าร่วมท้าชิงเงินสดเกมหนึ่งนาที จุบหอยสี่สิบตัวเงินรางวัล ห้าร้อยบาท ลำนะมึงใช้ว่าอย่างลำที่สุด
เนี่ย ผมชอบหอยจูบเนี่ย
อ๋อ
ลำลำ
เอาอีเจ้าของร้านบอกถ้าอยากกินฟรี เอาหูดังดูดออกมาให้กำให้ได้สามตัวปอ
โอ้มาได้
ทุกอย่างอ่ะ
มาได้
ลองพลอยกำเอาหูดังเขาจะเอาพอแกะเปลือกออก
มาลอง โอ้มาลองมาเอา
แล้วเราจะกินฟรีเขาบอกเอาต้องจ่ายใช้ตังค์
เออ เออฮะมาเอา
เออ
ทิ้งยังมาดูด
ก็จึ๊ดกำเดียวกัน
เออมาจึก
เนี่ย
อันยังอะ
จึ๊ดอย่า
เออ
ว่าพออีพอดูที่บอกอ่ะ
เออทิ้งแง่เลย เอาทิ้งลอง
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เงาะทิ้งใส่ปากกันยัง
อ้าว
ทิ้งใส่หูดังยิงเว้ย
เอาหูดังผมมันน้อยเอาใส่ของลุงชัยมันใหญ่
โอ้ปะ
ลำเด้อ
อืม
เอาอี บัดเดี๋ยวนี้ อยากกินเมนูพิสดารนะเอานี่เขาเสียบแกนตาออกมาแล้วเอาไปย่างฝากเป็นย่างได้ก่อน
อ่ะ เสียบเลยตาห้าบอด
อ่ะก็ไม่เป็นอย่างเขามาย่างผมอยากกินมาได้แกนตาคุณมันสวกแล้วไป
เออ
มาเสียงดังเนี่ยเพื่อนพ่อกันมันหมดมันบัดนะ ได้ไปห้องเพื่อนมาได้ยังไงล่ะ ได้เดี๋ยวเจ้าของร้านไปอย่าเดือดละ ไปห้องมา
ไปเดือดเนี่ยก็ห้าโล
ไอ้เหรอ เข้าท่าเนี่ย
เออ
โอ้แล้วถามไปแล้วกันน้องชื่ออย่าง
น้องเจออย่างค่ะ
ชื่อโบนัสค่ะ
โบนัส
ไอ้อย่างก็ บังคนัท
โบนัส
ใจเปิดหน้าใจเปิดหน้าเปิดหน้าข้าหันหน้าเต็มเปิดได้
อันยัง
ใจเปิดเปิดหน้าเปิดแมสแหละข้าข้าหันหน้าเปิดน่ะ บอกเปิดเปิดแมสแหละ
คิงยังมาบอก
โอ้ทิ้งบอกแหละ
ก็คิงอยากหันอ่ะ
นี่เปิดถ้าปากกล้าเปิดแสดงว่าปากแหว่งนะครับอ่ะ
อืม
ก็จะไว้พอกันสองคนเจ้า บอกค่ะ
อ๋อน้องขอป้อนเปิ้ลตัวเจ้า
ครับ
ไอ้ชัยกินตังหูหรือว่ากินตังปาก
ฮัน
แต่ก็กินยาตายไอ้ควาย
ลำเนี่ยเนี่ย พอเนอะร้านนี้นะครับ เปิดห้าโมงครึ่งนะครับจนถึงห้าทุ่มเนาะ
อืม
ร้านมาล่าสี่แยกนะครับสาขา สันผีเสื้อนะครับมีเครื่องดื่มจำหน่าย มาล่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาท นะครับ อาหารเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็มีชุดชาบูตัวนะครับ
Okay.
แล้วก็มีนี่ โทรทัศน์
อ๋อมีทีวีดูตัวไทยฟุตบอล
เนาะ มีทีวี พี
พรีเมียร์ลีก
เนาะทุกนัดทุกแมตช์
ทุกนัดทุกนัดนะครับ
อ่าครับผม
มาเอา
อืมอร่อยจริงๆครับผมขออนุญาต รับประทานก่อนเนาะ
อืม
ลำ